ทาง เขาเชิญ
ที่ศูนย์ฝึกอบรมการอนุรักษ์เสือโคร่งระดับภูมิภาคเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง
ทางโรงเรียน ซึ่งยืนเข้าแถวอยู่ หน้ากระทรวง
โดยมีดร.ธีรพัฒน์ประยูรสิทธิปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมการสร้างวิทยากรฝึกอบรมเพื่อสร้างประสิทธิภาพงานลาดตระเวนเชิงคุณภาพรุ่นที่
โชคดีตัวเองไม่เป็นไรไงแต่ภรรยา โชคไม่
2 พร้อมด้วยนายเพิ่มศักดิ์ กนิษฐชาติ หัวหน้าพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ดร.อนัท พัฒนวิบูลย์ ผู้อำนวยการสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าประเทศไทย ทั้งนี้ได้มีวิทยากรกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 3 กองกำกับการ 2 กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน กองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลาง กองบัญชาการศูนย์การทหารราบ ค่ายธนรัฐ กรมยุทธศึกษาทหารบก กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า WCS และข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่หลักในการปฏิบัติงานด้านการป้องกันปราบปรามจำนวน 35 คน โดยระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพถือเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพ ด้านงานป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดด้านทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เริ่มนำระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพมาใช้เป็นครั้งแรก เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการลาดตระเวนให้มีความสามารถในการตรวจสอบ ได้เก็บรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบ ส่วนบรรยากาศภายในสนามฝึกปฏิบัติได้มีการวางแผนการลาดตระเวนในพื้นที่อนุรักษ์ การเข้าตรวจค้นและจับกุม และมีการมอบกระเป๋าเป้ไว้สำหรับเดินทางในป่าอีกด้วย